โปร 4NA ครับ กับโปร Open 4NA มาที่ parc fermé เวลานี้ครับ โปร 4NA
ครับ
กับโปร Open 4NA มาที่ parc fermé เวลานี้ครับ
คันต่อไปหมายเลข20ใช่ป่ะ35
30 35
ประมุขเจียมเจริญทองรักกราชครับคันนี้ 1,300 แรงม้าครับเร็วสุดคือ 8.9
Up next ประมุขเจียมเจริญ ทองรักการาทีม
กา ลาด
The best time
best time 8.9 เอ้ย 8.8 8.9 8.9
8.8 second
8.9 โทษที 8.9
<coughs> โทษที 8
<laughs>
ว่า sorry เหรอต้อง apologize วะ
Okay, sorry, yes, apologize,
apologize
yes. โอ้มุมนี้สวย
ยัง
โอเคโอเคล้างหน้ายาง
ทางบ้านถามล้างหน้ายางกับล้างหน้าไก่แม่งต้องมีคำถามในทุกปีอะ
<laughs> เหมือนกัน
ไม่เหมือน
เหมือน
ล้างหน้ายางไม่เค็ม
ก็ มา
<laughs>
<laughs> เขาเรียกว่าเคลียร์มันออกไป
อ๋อเคลียร์
เคลียร์มันออกไป
เคลียร์เคลียร์
จะเอาอีกไหมเค็มคืออะไรแล้วก็เปรี้ยวคืออะไรเอาไหม
เปรี้ยวแล้วกินสับปะรด
อ๋อ
ถ้าเค็มถามไอ้ตูน
ทำไม
ไอ้ตูนก็ติดเค็ม
<laughs> เอา
What happened? Hey, what are you doing?
<laughs> โอ้โหเรียกสไลด์เลย
Oh, slide on.
<laughs>
<laughs> Slide on, come here right now.
โอเค โอ้โหน่าเสียดายเลยอะ
ต้อนรับด้วยลืมเลย
อะไร
ต้อนรับ เพื่อนบ้านเราพี่น้องชาวกัมพูเดีย ชาวกัมพูชาก็รับชมถ่ายทอดสดอยู่เช่นเดียวกันฮะ
อ๋อ ใช่แล้วก็มี ก็เรียกว่าคนภาคภาษา Cambodia โดยเฉพาะเลยในช่องของเขานะ
ใช่ครับ
โอ้โห
จาก CCC
ครับ
Cambodia Car Count
อ๋อ
ก็ดูห้องเขาสิ
ครับ
ตู้คอนเทนเนอร์มี green screen มีไฟมีแอร์มีขนมมีกาแฟ
อลังการ อ่า
เขาดูห้องคนไทยดิเจ้าของงานมาดูแล้วกัน
<laughs>
ก็ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเราก็เรียกว่าเราทำอย่างนี้เราต้องขนบธรรมเนียมประเพณีของเรามาอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วเจ้านายกัมพูเดียเขาก็เดินดูลูกน้องดูเจ้านายเรา เงียบกิ๊บ
<laughs> เออ โอ้น่าเสียดายครับ
โอ้
ไม่มีเวลาครับในรันแรก
ย ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อย เนี่ยลูกก็
อืม
สวัสดีครับคุณพี่ผู้หญิงครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับถ้าหิวข้าวกินข้าวนะครับอย่าแดกพัดลมเลยครับเดี๋ยวฟันแตกนะครับ
พัดลม พัดลมมีไว้เป่าให้ลมเย็นนะไม่ใช่ไว้ดมฮะ
ครับเมื่อกี้จะแดก
นะ
ทานข้าวหรือยังครับ
<laughs> ยังอ่ะ
ไม่ป่า
ไปที่โรงอาหารฮะแล้วบอกว่าลงบัญชีโก้
ได้หมดเลยได้หมดมานี่มาเชียร์นักแข่งใช่ไหมครับ
ครับผม อ่า
มาเชียร์แฟน
เอ้ย
ไปเปลี่ยนภาพเลยเปลี่ยนภาพเลย
ไปเปลี่ยน เออเปลี่ยนคนไปกล้อง
เปลี่ยนภาพเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยยัง
เอ้ยมีแฟนแล้ว
มีแฟน